อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวมารีนามอซู นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนอมนศักดิ์ จังหวัดปัตตานี วันนี้หนูจะมากล่าวสุนทรพจน์ในหัวข้อ COVID-19 ในมุมมองอิสลาม ในโลกปัจจุบัน มนุษยชาติต้องเผชิญทั้งภัยธรรมชาติและโรคภัยไข้เจ็บ เราทุกคนต่างทราบกันดีว่า จากสถานการณ์ปัจจุบันคงหนีไม่พ้นข่าวการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัส COVID-19 ทำให้ผู้คนเกิดความวิตกกังวลไปทั่วโลก ส่งผลกระทบต่อด้านเศรษฐกิจและด้านการดำเนินชีวิต มีการปิดเมือง ปิดประเทศ เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรค สนามบินเงียบเหงา สถานที่ท่องเที่ยวแทบร้าง ได้รับผลกระทบทั้งทางตรงและทางอ้อม จนต้องมีการลดพนักงาน เลิกจ้าง หรือปิดตัวลง พี่น้องที่รัก สถานการณ์ยอดผู้ติดเชื้อ COVID-19 ทั่วโลกทะลุ 300 ล้านคน และมีผู้เสียชีวิตจากโรคนี้แล้ว 5.5 ล้านคน ทว่าท่ามกลางสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัส COVID-19 ในฐานะที่ฉันเป็นมุสลิม มีอิสลามเป็นศาสนา มีท่านนบีมุฮัมมัดเป็นแบบอย่าง และมีอัลลอฮ์เป็นพระเจ้า เราจะต้องยึดถือเป็นแนวทางในการป้องกันการติดเชื้อ โดยจะต้องปรับเปลี่ยนให้เข้ากับสถานการณ์ขึ้น ในรูปแบบของอิสลามที่ถูกต้อง ปัจจุบันการที่เราเตรียมความพร้อมในการรับมืออย่างดีเยี่ยม ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะมาตรการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการล้างมือ การเว้นระยะห่างทางสังคม ตลอดจนการกักตัวอยู่แต่ในเคหสถาน ล้วนแต่ก็เป็นเนื้อเดียวกันกับหลักคำสอนของศาสนาอิสลาม ศาสนาอิสลามให้ความสำคัญกับคติที่ว่ากันไว้ดีกว่าแก้ ดังเจตนารมณ์หลักของนิติศาสตร์อิสลามที่ว่า ปกป้องสิ่งที่จะก่อให้เกิดความเสียหาย ก่อนที่จะกระทำในสิ่งที่เกิดประโยชน์ และให้แบกรับความเสียหายส่วนตน เพื่อปกป้องไม่ให้เกิดความเสียหายต่อส่วนรวม อิสลามจึงมีการวางกระบวนการดูแลสุขภาพจิตใจและกายในหลากหลายรูปแบบ ทั้งการกิน การดื่ม การออกกำลังกาย และวิธีการใช้ชีวิตในมิติต่างๆ รวมไปถึงการขอดุอาอีกด้วย เริ่มตั้งแต่การรักษาความสะอาดของร่างกาย ซึ่งมีบัญญัติไว้ว่า ประชาชาติอิสลามจะต้องละหมาดวันละ5เวลา โดยทุกครั้งที่จะกระทำการละหมาด สมควรอาบน้ำชำระร่างกายใหม่ หรือมาตรการกักตัวอยู่แต่ในบ้าน ที่ช่วยได้ทางป้องกันตนเองจากโรคร้ายและยังช่วยลดการแพร่ระบาดไปยังผู้อื่น ซึ่งสอดคล้องกับที่ท่านนบีมูฮัมมัดได้กล่าวเอาไว้ว่า เมื่อรู้ว่าแผ่นดินใดเกิดโรคระบาด ก็จงอย่าเข้าไปในแผ่นดินนั้น และถ้าหากแผ่นดินที่เราอาศัยอยู่เกิดโรคระบาด ก็จงอย่าได้ออกจากแผ่นดินนั้นเช่นกัน รายงานโดยอิหม่ามบุคอรี COVID-19 ทำให้เราได้เรียนรู้และปรับเปลี่ยน มุสลิมทุกๆคนจะครองตนอยู่ในยุค COVID-19 ในวิถีชีวิตอย่างผู้ศรัทธา จะต้องสร้างความเข้มแข็งในจิตใจ คือสร้างความศรัทธา และเชื่อมั่นว่าบททดสอบที่เกิดขึ้นนั้น มาจากการกำหนดของอัลลอฮ์ สาเหตุหลักที่เกิดบททดสอบต่างๆเหล่านี้ มนุษย์ได้ฝ่าฝืนต่อบทบัญญัติของอัลลอฮ์ด้วยกันทั้งนั้น ดังที่อัลลอฮ์ตะอาลาตรัสว่า วะมาอะซอบะกุมมินมุซีบะตินฟะบิมากะซะบัตไอดีกุมวะยะฟูอันกะซีร และเคราะห์กรรมใดก็ตามที่ประสบกับพวกเจ้า มันก็เป็นผลมาจากสิ่งที่พวกเจ้าได้ขวนขวายเอาไว้นั่นเอง และพระองค์ทรงอภัยให้มากต่อมากแล้ว ซูเราะห์อัชชูรอ อายะห์ที่ 30 สรุปก็คือ COVID-19 คือตัวชี้วัดระดับอีหม่าน ทำให้ผู้คนรู้จักสำนึกต่ออัลลอฮ์ ทำให้ผู้ศรัทธาได้รับความดี และทำให้ผู้ที่ดื้อดึงและปฏิเสธได้รับโอกาสกลับตัว ท่านพี่น้องที่อยู่ตรงนี้ ลองถามตัวเราเองดูว่า วันนี้ COVID-19 ได้สอนอะไรให้กับเราบ้าง ในฐานะผู้ศรัทธา ท่านนบีสอนให้กำลังใจว่า กลุ่มชนใดที่อัลลอฮ์ทรงรักพวกเขา แน่นอนว่าพวกเขาจะถูกทดสอบ และจงจำคำสอนที่ว่า สิ่งใดที่อัลลอฮ์ให้มันเกิดขึ้น ไม่มีผู้ใดที่จะยับยั้งมันได้ และสิ่งใดที่พระองค์ทรงยับยั้ง ก็ไม่มีผู้ใดที่ทำให้มันเกิดขึ้นได้เช่นกัน ขอขอบคุณเว็บไซต์ islamore.com ที่เผยแพร่ข้อมูลดีๆ จนสามารถทำให้ดิฉันมีข้อมูลมานำเสนอในวันนี้ และขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่าน ที่สละเวลามาเป็นกรรมการในการแข่งขันครั้งนี้ ขออัลลอฮ์ตอบแทนความดีทั้งดุนยาและอาคิเราะห์ให้กับผู้ที่มีส่วนร่วมทุกคนค่ะ อามีน สุดท้ายนี้ ดิฉันขอกล่าวบทกลอนที่ดิฉันได้แต่งขึ้นมา และมีความตั้งใจจะมอบกลอนนี้ให้กับทุกคนค่ะ ยามนี้ช่วงโควิด ห่วงชีวิต หยุดอยู่บ้าน มีเรียน มีทำงาน มีการบ้าน ทำทุกวัน ครูดี สอนให้คิด ห่างความผิด อย่าพลาดซ้ำ เด็กดี ต้องมุ่งมั่น รับผิดชอบ ต่อสังคม ขอบคุณและสวัสดีค่ะ